นี่พี่น้องผักโอชุนเฮาก็ใส่ช้อนซดนะครับผมว่ามันสิได้น้ำนะครับพี่น้อง ซดน้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้านัวๆเลยนะครับผม อืม มาครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินตำผักโอชุนนะครับผมเบิ่งพี่น้อง หนุ่มน้อยสารคามก็หัวตำแล้วใหม่ๆนะครับผมอันนี้สิเป็น ยอดนะครับพี่น้องนี่ครับผมขนาดยอดก็ซ้ำนี้นะครับพี่น้องมึงอันนี้หนุ่มน้อยสารคามก็เอาต้นตำนะครับผมแก้มด้วยข่าลวกนะครับพี่น้องอันนี้เป็นข่าอ่อนนะครับผมมาครับผมมาแซ่บๆหนุ่มน้อยสารคามบ่ต้อง เว้าหลายนะครับผม <laughs> นี่ครับผมมึงพี่น้องมึง อืมครับ อืม กรอบๆ อือ น้ำปลาแดกเขานัวขนาด อืม นี่ครับผม นัวข่า เบิ่งพี่น้อง กินกับหน่อข่าเข้ากันครับขนาดนะครับผม นี่พี่น้องผักโอชุนเฮาก็ใส่ช้อนซดนะครับผมว่ามันสิได้น้ำนะครับพี่น้อง ซดน้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้านัวๆเลยนะครับผม อืม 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 มึงลอง อืม กรอบ กลิ่นหอมคล้ายๆใบเตยนะครับผม อืม มึง อืม นัวข่าพี่น้องโอ้โห ม่วนใจเลยนะ <laughs> นี่ครับผม ซดน้ำปลาแดกน้ำปลาร้านัวๆเลยนะครับผม อืม อืม เอาไปกินกับตำบักหุ่งเลยพี่น้อง เราเอามาตำเลย นี่ก็ได้แล้วคนมั่งนะครับผมนี่เมื่อข้ามกับตำ ตำเส้นประกอบ เบิ่งพี่น้อง แจ่มนอกค่าเบิ่ง <laughs> อันนี้ส่งตรงมาจากอุดรนะครับผมนอข่าเนี่ย เบิ่งพี่น้อง ต้นจัมโบ้ เผ็ดเผ็ดเข้ากันเลยนะครับพี่น้อง นอข่ากับเผ็ด มีหัวป้อม อืม คักแซ่บนัวคักกันนะ สดน้ำพอพี่น้องมันจังนัว ครับ เบิ่งพี่น้อง <laughs> ขนาดยอดก็ซ้ำนี่นะครับพี่น้อง ต้นนี้อวบแห้งนะครับผม อวบกรอบ เบิ่ง แก้มกับนอข่า เข้ากันครับ เบิ่งพี่น้อง มีความหอมของมะกอก กรอบ กรอบมาก น้ำนัว อ่า หน่อยห้ามนี่ตำเปรี้ยวหวานนะครับพี่น้อง นี่ครับผม เราไม่กินกับนอกค่ะเผ็ดเผ็ด เข้ากันเลยนะครับผม มาพี่น้องมา อืม เบิ่ง อืม มีความกรอบนะครับพี่น้อง กรอบมาก บ่แม่นผักงูเขียวเด้อพี่น้อง บ่แม่นอันเดียวกันกับงูเขียวนะครับผม คนละอันนะครับผม งูเขียวก็เอิ้นผักกงชายอันนี้ก็เอิ้นผักโอชุนนะครับผม คนละอันนะครับผม อืม อืม แซ่บนัวแห้งนะครับผมพี่น้อง อืม อ่า ส่วนสดออกมันยังในน้ำ ครับ ครับพี่น้อง แซ่บนัวครับนะครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มน้อยสารคามก็ได้ ตำ ผักโอซุ่นมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมโอ้โหกับน้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้านัวๆนะครับผมแซ่บนัวคักขนาดนะครับผมพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่นะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ